อ่าโอเคนะผมต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยผมพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดฟวันนี้เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันอีกเช่นเคยนะผมสำหรับวันนี้เราอยู่ในช่วงของอัปเดต All Out Mission Number แปดนะครับผมนะแปดหรือเปล่าวะ ถูกปะวะ <laughs> ลืมซะละอ่ะโอเค มีอะไรบ้างที่อัปเดตเข้ามา หนึ่ง คืออย่างแรกตู้ประจำ All Out นะครับผมนะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องคาดเดากันเลยครับว่าตัวละครโบนัสนะผมใน stage ที่ อ่าห้ากับหกนั้นจะเป็นตัวอะไรก็คิดว่าน่าจะเป็นตามเซตนี้แหละนะผมเพราะว่าคือรอบนี้ All Out เป็นสีเหลืองกับเขียวผมนะเพราะว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะที่มันไม่ใช่สีฟ้า เพราะสีฟ้าตัวละครมันค่อนข้างจะน้อยมากครับผมนะ การที่มันจะให้เอาเอาเอาอินดราเป็นตัวละครโบนัสไปตีบอสหรือไปตีบ้านเนี่ย ผมคิดว่ามันดีกว่าให้เอามาเป็นตัวของสีฟ้าโดยเฉพาะนะ เพราะสีฟ้าตัวละครมีแค่เกะอ่าร่าง วี เอส อิทาจิมีเอาไม่กี่มีไม่กี่ตัวนะครับผมที่เป็นเจ็ดดาวนะ แต่ก็รอบนี้ผมนะสีเหลืองกับสีฟ้านะครับผมไอ้สีเหลืองกับสีเขียว ก็มีส่วนของชิซุยนะครับผมแล้วก็ตัวของอ่าอิทาจินะผมที่เป็นสีเหลืองเหมือนกันร่าง วี เอส เกะนะ ตัวของโต เค เอ็ม ที่เป็นสีเขียวผมโตร่างอ่าหมวดเซียนมันเป็นสีม่วงนะผมนะ ซึ่งมันอยู่นอก tier แต่ว่าคิดว่าน่าจะเอามาเป็นตัวละครอ่าในตัวโบนัสนะ ผมคิดว่าถ้าเกิดมันใส่มาอย่างเงี้ยส่วนซากุระสีเขียว ผมยังงงนิดนึงนะเดี๋ยวนะ ผมขอโทษเหมือนกันนะ ถ้าเกิดผมพูดผิด โตะเนี่ยสีม่วงใช่ไหมสีม่วงหรือสีสีม่วงใช่โอเค เพราะว่ารอบนี้โบนัสไม่มีสีม่วงนะผมในของ stage ที่หนึ่งถึงสี่เพราะ stage ที่หนึ่งกับสองเป็นสีเขียวสามกับสี่เป็นสีเหลือง แปลว่าโตะเซียนนะผมนะเป็นตัวโบนัสนะผมใน stage ไม่ห้าก็หกนี่แหละครับผมนะต้องรอดูนะ ส่วนอิทาจิเองก็เป็นสีม่วงนะผมนะน่าจะเป็นตัวละครโบนัส ซึ่งผมปั้นอิทาจิไว้อ่าสัตว์หากูรอดแล้ว <laughs> โอเค สัตว์หากูรอดแล้วโอ้โหแล้วก็ตัวสีเหลืองกับสีเขียวไม่มีปัญหาผมโหดอยู่แล้วซากุระผม ulti เวลแปดนะผม easy easy โอเค ต่อมานะครับผมตัวของตัวละครนินจาการ์ดไฮไลท์สีดาวเหมือนเดิมผมนะเป็นแพ็กซื้อราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทหรือ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะ จะได้เป็นตัวการันตี skill สี่ดาวของในส่วนของ สาม ตัวนี้นะครับผมเป็นไฮไลท์นะครับผมแล้วก็เอ่อจะมี สี่ ดาวกับ ห้า ดาวแล้วก็ หก ดาวนะผมนะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณสุ่มได้ skill สี่ดาวจะได้เป็นเลเวลสี่ถ้าเกิดคุณสุ่มได้ ulti ห้าดาวจะได้เป็นเวลหกนะครับผมนะ ตัวนี้นะผมนะจะได้อุปกรณ์นินจามาด้วยนะผมเอาไปตีบวกนะผม status ก็คือ ถ้าจะไม่ผิดสูงสุด เอ ที เค อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมเนาะโอเค แล้วก็ต่อมาก็เหมือนเดิมผมนะเป็นการันตี ulti เอ้ยไม่ใช่การันตีดิเป็นการันตี skill นะผมโอเค แล้วก็ตัวของแพ็คที่ผมได้กล่าวไปนะผมนะก็เป็นแพ็คตัวนี้นะผมนะเป็นในส่วนของ เอ ที เค สามสิบถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะผมนะ Critical หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะก็เป็น เอ เป็นอุปกรณ์นินจาที่เอาไว้สำหรับว่าใส่ตัวละครพวกตัวละครเก่าๆนะที่คุณยังแบบเป็นตัวรักตัวอวยอยู่ก็ใส่ เอ ที เค ให้มันได้เวลาที่เอาไปตีแบบภารกิจนะครับผมนะโอเคต่อมาแพ็คชิโนบิเซลนะครับผมนะเป็นในส่วนของตัวคันคูโร่กับเทมเอ่ เทมาริใช่ไหมเออ ใช่ไหมคันคุโร่กับเทมาริ <laughs> ผมผมผมพูดชื่อไม่ผิดใช่ไหม อ่ะคันคุโร่กับเทมารินะผมนะ ซึ่งก็ถ้าถามตามความจริงนะผมนะผมไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่เลยเพราะผมไม่ชอบไม่ค่อยโดนใจภาพนี้เท่าไหร่นะ แต่รอบนี้นะผมนะเป็นรอบของสามไอตัวนี้เลย ผมเลยคิดเล่นๆว่าไอเหี้ยสี่ปีแม่งจะเป็นสามตัวนี้เปล่าวะเฮ้ยแม่งพีคนะเว้ยถ้าสี่ปีเป็นสามตัวเนี้ย ถ้าสี่ปีแม่งเป็นคันคุโร่เทมาริกาลานี่คือแบบฮาแบบไอ้เหี้ย ฮา ฮาโลกแตกเลยนะเว้ยเพราะว่านี่ครับผมกาอาระปะทะอ่ามิซึคังเงะนะครับผมคือเป็นมิซึคังเงะร่างสัมภเวสีนะผมที่สู้กันในมหาสงครามโลกนินจาตอนช่วงที่โตะก่อนที่โตะมันจะเข้ามาช่วยนะผมนะก่อนที่จะเจอกับไรอดีตไรคังเงะนะผม ก็ ผมเลยแอบคิดเล่นๆว่าเฮ้ย เดี๋ยวนะแซมรอบนี้มีคนบอกว่ามิซึคังเงะจะมาเป็นตัวแจกนะครับผมนะแล้วผมก็เลยแอบคิดเล่นๆว่าเดี๋ยวนะสี่ปีนี่มึงไอ้เหี้ยกาละคันคุโดเทมาริสามตัววะ <laughs> ชิบหายเลยนะ ฝันสลายแบบ แทบคัน <laughs> จบสิ้นแล้วชีวิต ถ้าคันคุโร่รีคิดจะมีอะไรบ้างคันคุโร่ขาดเพียงแค่ skill ปลดกับดักครับอย่างเดียวเลย recover ให้ พี ซี พี มีที่ ulti แต่ถ้าเกิดอีกอย่างหนึ่ง ulti cooldown แค่สามสิบวิเองด้วยถ้าเกิด ulti ทำมาเข้าบ้านในได้นะผมนะ recover ให้ พี ซี พี แล้วก็มี cooldown แบบ สั้นๆนะ ผมบอกเลยว่าเทพคันนี่แม่งพระเจ้าอุปกรณ์นินจาอันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะผมนะต้านสถานะ overtime กับติดสถานะมึนงงนะผมนะตีบวกอยู่ที่ หกจุดห้า ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ เอช พี ก็เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าสิบ จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะผมนะก็คือ status แต่ละช่องอยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ นะผมนะจะมีสามช่องเอาง่ายคือ แค่ได้ status เอช พี เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยถือว่ามันเทพแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำต้านมึนงงนี่ก็แล้วแต่นะเพราะว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์เซตใหม่นะผมนะเป็นเซตใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเอ้ย เซตเก่าเซตเก่ามันยังอยู่ในส่วนของตัวไอไอตัวสร้อยสร้อยต้านมึนงงกับไอดาบต้านมึนงงอ่านี้เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับผมนะโอเคแล้วก็แพ็กพิเศษนะผมที่ผมได้กล่าวไปลืมบอกไปนะแพ็กตัวของอันนี้มันมีอุปกรณ์นินจาด้วยนะผมนะเออผมลืมได้ไงเนี่ย เพลินเพลินไปหน่อยเกี่ยวกับเรื่องตัวละครอุปกรณ์นินจานะครับผมของไอตัวนี้นะผมเหมือนกันกับรอบที่แล้วก็คือ เอ ที เค บวก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอช พี ห้าพัน นะผมนะ Defense เก้าร้อยเก้าสิบ ก็สล็อตสามช่องใส่ได้ทุกตัวเอ้ยไม่ใช่ดิใช่ปะวะ เอ่อ เนี่ยมันมีชื่อบอกอยู่ว่าใส่ใครได้บ้าง <laughs> มีชื่อบอกเลยเดี๋ยวนะนินจาโทมัสเอ่อ ชิซุยอุจิฮะนารุโตะอุซึมากิเซ็งโหมดหมดเซียนะอิทาจิอุจิฮะรีแอนิเมชั่น เอ่อนารุโตะอุซึมากิซิกพาเซ็งโหมดนะผมร่างธรรมดานะฮินาตะ ฮิวงะ Summer Break โอ้โห เดี๋ยวนะ มันมันจำกัดมากเลยนะ มาดาระ Six Path ผมใส่ได้ด้วยว่ะซาสึเกะอุจิฮะรินเนชนิงกันร่างธรรมดานารุโตะซึมากิ Six Path ไอคุรามะ Link Mode อิชิโอ้โห ไปไล่กันเอาเองแล้วกันนะ มันมีชื่อเขียนมาอยู่ผมว่าอ่านไม่ยากหรอกนะครับผมนะ แค่ชื่อตัวละคร โอเค จบแล้วต่อมาส่วนของ All Out นะผมนะ All Out ไม่สิผมพูดถึง All Out ไปแล้วนี่หว่านะ ก็ All Out number แปดนะผมนะ แจกของบลาบลาบลากุญแจสิบดอกนะผมการ์ดลุงของกาละกับมิซึคังงินะครับผมนะ แล้วก็บลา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 แท็กกบเซียนใหญ่ อุปกรณ์นินจาหมดแล้วนะผมนะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูอีกนิดนึงครับผมนะ ตัวของทีม battle นะผมนะ เป็นอุปกรณ์สายสีเขียวนะผมนะ Resistance Power เอ ที เค เก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็อุปกรณ์นินจา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม จบแค่นี้สำหรับตัวของอัปเดตนะผมนะ ตัวตู้สุ่มนะผมถ้าถามความน่าสุ่มนะครับผมก็หากุญแจได้นะ เพราะว่ากุญแจมันเสียไม่เยอะนะครับผมนะ ตัวกุญแจตัวนี้ถือว่าเดี๋ยวดูก่อนนะ stage มันอะ stage ที่หนึ่งอะร้อยเพชรนะผม stage ที่สอง สองร้อย สามร้อยเพชรได้กุญแจสิบดอกผมคิดว่าคุ้มนะนะผมผมคิดว่าคุ้มตรงนี้คุ้ม แล้วก็ step ที่สามก็ได้อุปกรณ์นินจาหนึ่งชิ้นใช่ไหมเอ่ย ไฮนินจาการ์ดอ๋อการันตี ultimate ninja card มันมีอุปกรณ์นินจาห้าดาวปะ อืมอ๋อใช่ด้วย step ที่สามนินจาโทห้าตานินนินนินจาโทห้าดาวหนึ่งอันกับตัวของอ่า body สองร้อยสิบหกอันนะผมนั่นก็คืออัพเลือดนะผมอัพเลือดหลักหมื่นนะครับผมนะโอเคก็ สาม step เหรอกี่บาทเอ่ยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยแปดร้อยเพชรแปดร้อยเพชรกุญแจสิบดอกกับอุปกรณ์นินจาห้าดาวหนึ่งชิ้นก็แล้วแต่ความชอบเลยนะผมนะก็จะได้เป็นไอกระเป๋าเงินแบบเมื่อกี้นี่แหละจะได้เป็นแบบห้าดาวนะสล็อตน่าจะสองช่องนะครับผมนะแล้วก็บลาบลาบลานั่นแหละนะครับผมโอเคจบแล้วประมาณนี้สำหรับตัวตู้สุ่มถามเรื่องความน่าสุ่มก็ ขอตอบตามความจริงเลยว่าที่น่าสุ่มตู้นี้มีแค่อิทาจิ ร่างเอ่อ Reanimation กับโต เค แอล เอ็ม ส่วนที่เหลืออีกสี่ตัวนะผมในในปัจจุบันนี้ตัวของเซต skill มันใช้งานอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะผมนะชิซุยนะผมนะคุณต้องครบเซตและ ulti คุณต้องเวลเก้าขึ้นไปนะผมนะโตเซียนนะผมนะมันมีลบ cooldown skill ก็จริงนะผมใน ulti เวลแปดแต่ว่า skill มันใช้ดันบ้านไม่ได้ใช้เป็นตัวกันบ้านได้อยู่แต่กันได้นิดเดียวก็ไปละอิทาจินะผมนะร่างเอ่อ วี เอส เก ไม่ต้องถามถึงเลยแป๊บเดียวก็ไปละซากุระนะครับผม เอาไว้ตีออเอาเถอะจ้ะ ต่อมานะครับผมเอ่อร้านค้านี่ผมเคยพูดไปแล้วใช่ไหมผมต้องให้ดูทุกรอบหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องแพ็คนะผมนะก็แพ็คมันจะอยู่ที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะตรง item เนี่ย ถ้าเกิดเป็น item ก็จะเป็นตัวนี้นะผมแล้วก็คือจะมีในส่วนของตัวเอ่ออินดาชูล่าแล้วก็ตัวของอุปกรณ์นินจาสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะผมนะอุปกรณ์นินจาสร้างได้หนึ่งชิ้นนะครับผมแล้วก็ตัวของการ์ดสุ่มได้ห้าใบปะ แล้วก็สุดท้ายก็คือแพ็คตัวของ All Out รอบนี้เป็นการ์ดสีเขียวนะผมนะก็เป็นเทมาริผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเอ่อ status effect ของตัวนี้นะครับผมนะใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันนะผมนะการ์ดเทมารินะครับผมกับคันคูโร่ขอบอกเลยว่าขอบาย ซื้อแล้วกันอะซื้อสะสมแต่ จ้ะ โอเค สุดท้าย all out mission ตัวหลักของเราดีกว่าอ๋อรอบนี้ stage ที่หนึ่งกับสองเป็นสีเขียวนะครับผมนะ ก็เก็บซากุระไว้ ulti บอส stage สองแล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็ stage หนึ่งสีเขียวเหรอ คงโตะ เค แอล เอ็ม ก็ได้นะครับผมนะหรือไม่ก็ตัวสายสีเขียว เกะอืมสายสีเขียวผมเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ สายสีเขียวที่ผมว่าน่าจะ ulti ได้ อ่า ผมเอาคางูยะแล้วกันนะ ผมเอาคางูยะไปตีบอส แล้วก็เอาป้าซึนาเดะเป็นตัวนำดันบ้าน ห้องสอง เอา ไม่ดิ ต้องเอาป้านำห้อง แรก แล้วก็เอา ไอเนี่ยเอาอาชูร่าเป็นตัวนำห้องสอง เพราะห้องสองจะโหดกว่า แล้วก็พอมา stage ที่สามมันเป็นสีเหลืองใช่ไหม ตัวนำดันบ้านอันแรกของผมสีเหลืองก็น่าจะเป็นฮาชิรามะ อัน stage สี่ก็น่าจะเป็นรุ่นเจ็ด แล้วก็ ตัวของบอสแซมสีเหลืองไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ สีเหลืองผมมีเยอะอยู่ stage ที่ห้าเนี่ยโบนัสเนี่ยน่าจะปัญหานะผมว่ามันจะเอาตัวอะไร แต่แน่นอนแหละอย่างน้อยนะผมนะโตเซียนกับตัวของอิทาจิผมไม่มีปัญหาเพราะทั้งสองตัวนี้ผมเล่นได้ แล้วก็ เออถ้าเกิดว่าไอ้สี่ไอ้หกตัวนี้มันเป็นตัวโบนัสทุกตัวเลย ผมก็เลยคิดว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วซากุระผมยังไงก็ easy นะครับผมนะอิทาจิก็ ชิวๆโตเซียนก็ได้อยู่ ผมมี ulti อีกใบหนึ่งเอาไป up เป็นเวลหกได้อยู่อิทาจิผม ulti เวลแปดก็ easy ครับผมนะชิซุยก็ โอเคจบแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะผมนะคลิปสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลกับอัปเดตสำหรับตัวของ All Out นะผมนะก็ยังคงแจกเป็นเหมือนเดิมนะผมในส่วนของตัวนี้ แล้วก็ต้องจอบย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาคุณเล่นได้ระดับ rank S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  ธรรมดาหรือ rank ห้าก็ตามนะผมนะมันไม่ใช่ว่าจะได้ของรางวัลทันทีที่คุณเล่นจบนะผมนะแต่ว่าต้องรอให้ถึงอีกสิบวันถัดไปนะผมนะมันจะมีตัวเลขเวลาผมบอกอยู่คือผมบอกไว้ไม่กี่ครั้งแล้วนะมันมักจะมีคนถามนะว่าอีเวนต์กิจกรรมหมดเมื่อไหร่เนี่ยทำไมคุณไม่ค่อยดูเลยนะที่ว่าตัวเกมมันเขียนไว้เนี่ยวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะผมนะจบอีเวนต์กิจกรรม เวลากิจกรรมของตัวนี้อยู่ทั้งหมดสิบวันพอดีนะผมนะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับผมสิบวันโอเคสู้ๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมเอาเอาสำหรับใครที่มาดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูสำหรับคนที่ดูณปัจจุบันรอเจอกันใน live stream คืนนี้นะผมเวลาสองทุ่มครึ่งเหมือนเดิมสำหรับนี้ต้องขอไปก่อนสวัสดีครับผมเจอกันครับ บ๊ายบายบายแล้ว อืมกาละ ดูดีนะเราอ่ะ